ทำอะไรลูก
ใส่หมวกขยะ
ใส่หมวกให้ย่าเหรอ อ๋อใส่หมวกให้ย่า ย่ามาทำอะไรนี่
ย่ามาขุดปูว่ะ
อ๋อย่ามาขุดปูเหรอ นี่ไง <laughs> ว้าระวังเสียวนะลูก นี่ย่าขุดปูเนี่ย
เอาไปหมด
เห็นไหมลูก
พ่อขา
ครับ
หูมัน
ดูพี่ปันดูพ่อขา
ฮะ
ดูพี่ปันไปซื้อพิซซ่า
ไหน ย่าจุก
ขนมพ่อไปดูพิซซ่า
ไหน มีไหม
พ่อดูพี่ไปซื้อพิซซ่ากับแม่
เหรอ มีปูไหมพี่ปันตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็ก
ไหนไหนดูหน่อยย่า
ได้ แล้ว
ไหน โอ้โห
นี่
พี่ปันลองจับดูสิ
จับนะ
ไหนจับดูสิเอา หุยไหน
จับได้
จับได้เหรอ
จับดูจับดู
แต่ปูดามพยับปูนา
เออ นี่
<laughs>
มันจะกัด
<laughs> ไหนนี่ปูนี่ย่าได้ปูนี่
ไปเอาอันนี้กระแป้งมาไปลูกไปกระแป้งมาใส่
ไปเอาถังมาไป
ถังมาใส่
อยู่ไหน
นู่นถังอยู่นู่น
หน่อยถัง
ไปเดินไปเอาถังมาไหม
นู่น
เป็นอยู่
ไป ปันใส่ถังเองเลย เอาถังมาลูกไป
เร็วเร็วเร็ว เดินมาเอาถังก่อนแล้ว
หนูให้ย่าใส่เอง
นี่ปูของพี่ปัน
พ่อพ่อแกให้
แต่ ผู้ร้ายแห้งของเราเพิ่นแอวเนาะ
นี่
มันก็ขึ้นข้อมันก็ขึ้นหัว
อ่ะ เดินไปหาปูกันอีกปะ เดินไปหารูปูกันอีกปะมาพ่อช่วยถือ ให้พี่ปันถือเหรอ
ให้พ่อ
ฮะ
ให้พ่อถือ
ให้พ่อถือนะ
ให้พ่ออุ้ม
ไป ให้พ่อไม่ต้องอุ้มหรอก
พ่อหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก
พ่อหนูกลัวปูมันกัด
ไหนนี่มาดูหญ้าขุดปูนี่
ปูวิ่งหนี
มีรูไหมมีรูอยู่นี่นี่นี่ นี่รูปู
ดูที่ปลาซื้อวิซ่า
ใช่
วิซ่า
นะ
ถ้าเปิดดูวีซ่าหน่อยได้ไหม
ไม่อยากจะ
นี่เรามาดูหญ้าขุดปูกันเนี่ย
หนูที่มันกินเลย
นี่
วันนี้มันมีปูไหม
มีปูไหม
ไม่มี ลงไป
หญ้ากำลังขุดอยู่ โอ้ลึกเลยนะเนี่ย
ปูลึกไหม
ลึกมาก ปูลึกมากให้พี่ปันไปเป็นคนจับได้ไหม
หนีบบ่
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
หนีบมือได้
กลัวปูดี
กลัวปูหนีบเหรอ
ใช่
มันหัวกับปุ่น
โอ้ปูไม่หนีบหรอกปูใจดี
ปูกูก็ปูจะวิ่งหนีด้วยนะ
น่ะถึงของมันหัว
ไหน เห็นไหมยังแม่
บ่
ยังไม่เห็นเลยลึกมาก โอ้ทำไมมันลึกอย่างนี้ พี่ปัน จับปูช่วยย่าไหม
ไม่
โอ้โห อยากขุดปู ลึกมาก
ไม่เห็นเลย น้ำ
โอ้โหวัดดูสิย่ามันลึกขนาดไหนเนี่ย โอ้โหลึกมาก กว่าจะได้หนึ่งตัวนะครับเนี่ย
บ่ทางพุ่นมาเลิกเด้
นี่กว่าจะได้หนึ่งตัว กว่าจะได้หนึ่งตัวมันเยอะ
หน้าเสือมันเลิกกระปูหน้าเสือ
ดูพ่อ
มันลึก
บีซ่า
นี่โหมันเป็นพวงแล้วลูกโอ้โหตกไปแล้ว
เพราะมันคืออะไร
นี่ นี่ไง
แล้วหนูจะดูอึ่งอ่าง
มีอึ่งอ่างด้วยเหรอ
ใช่
ขวัญตื่นหรือบ่
น้องขวัญยังไม่ตื่นเลยอุ้ย
พ่อนะ
สุดแขนย่าเลย
พ่อไหนอึ่งอ่าง
โอ้โห
พ่ออึ่งอ่างอยู่ไหนพ่อ
อย่านอนลงเลยครับ
ว่าอึ่งอ่าง
โอ้โหลึกมาก
มันอยู่บันได
พ่อคะอึ่งอ่างอยู่ไหน
มีอึ่งอ่างด้วยเหรอลูก
ใช่
ไหน
โอ้โหพี่ปันดูหญ้าลูก หญ้า ล้วงเข้าไปลึกมากยังไม่เจออีก
จะหาอึ่งอ่างอะไร
โอ้โห
ตรงไหนกับปู
ไม่เจออีกเลยย่า
เลิกวันนี้หน้าเสื้อมันเลิก
โอ้โหลึกมาก
พ่อหนูจะเปิดบิซ่า
ฮะ
บิซ่า
เหรอ ไหน
ก็หอดผงมาได้
พ่อหนูจะดูบิซ่า
พี่ปันมานานหรือยังนี่
มานานแล้ว
หรอได้เยอะไหมได้ปูเยอะไหม
พ่ อไปนั่งตรงไหน
ได้ปูเยอะไหมลูก
ต่อ
นั่นบอกไหนยัง
ได้เยอะไหมอย่าไปเปิดเสื้อสิ
เห็นบ่
ได้ปูเยอะไหมครับ ไหนพ่อสัมภาษณ์หน่อย ให้พ่อสัมภาษณ์หน่อยได้ปูเยอะไหมมองกล้อง มองกล้องหน่อยได้ปูเยอะไหมครับ
ได้มือ
ได้ปูเยอะไหม
ได้เยอะ
เยอะเอาให้พ่อสัมภาษณ์ก่อนสิ หนีมานานยังนี่
มานานแล้ว
หรอเอาอะไรขุดกับปูลูก
เอามือ
เอามือเลยเหรอ
ใช่
เอา
หรอ อ้าวไปขี่หลังย่าทำไมล่ะ
สายเอาอะ
เอาไปขี่หลังย่าทำไมเนี่ย
หนูขี่หางยากเลย
เอาไม่สงสารย่าเหรอ
สงสาร
ไม่ได้หรอก
เอาสงสารก็ไปขี่หลังย่าทำไมล่ะครับ
ไม่ได้เลยมันลึกมากปะ
หนูอยู่ใจ หนูยาวเส้น
ไม่เอาหรอกปะกลับบ้านเราปะ
โอ้โหสรุปว่าตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้มันลึกเกินไปโอ้ไม่
ยาก ฮะ
พูดกับปูทั้งมันเลิก
ไหวเลย เอาไว้แค่นี้แหละพี่ปันอยากกลับบ้านแล้ว พี่ปันสวัสดีครับก่อนหันมาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ครับ ครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
ไหนปันมาขุดปูนะ
ครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย